ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะฮะ จากสยาม Nissan อุบลนะฮะ อันนี้เลยนะฮะ รถข้างๆ ผมนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์นะฮะ ยอดขายดีมากเลย ตัวนี้นะฮะ เป็นเจ้า Mazda 2 นะ 1.3 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะ High Plus ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 2018 นะฮะ ไมล์น้อยมากนะฮะ มีดียังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ผมบอกให้ก่อนนะว่า Mazda 2 เนอะจริงๆอ่ะมันมีอยู่ 2 เครื่องนะ เป็น 1.3 และเครื่อง 1.5 นะแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปของเครื่อง 1.3 นะฮะตัวนี้บอกเลยว่ารองรับ E20 แล้ว แล้วก็ตัวแรงม้าเขาไม่ได้น้อยเลย ตัวนี้ให้กำลังขับสูงสุดถึง 93 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เราเริ่มด้วยข้างหน้าเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นปี 18 บอกเลยว่ารูปโฉมจะค่อนข้างโฉบเฉี่ยวแล้วนะครับ ดูไฟหน้าก่อน ตัวนี้ให้เป็นโปรเจคเตอร์แล้ว ตัวนี้ด้วยการที่เป็น High Plus นะ มันมีขีบตัว Kevlar มาด้วยข้างบนด้วยฮะ ตกแต่งให้มันสวยงามมากขึ้น ตัวนี้มีไฟตัดหมอกแล้วด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกแล้วด้วยนะ บอกเลยนะฮะ กระจังหน้านะฮะ มาพร้อมกับโครเมียมสวยและมีโลโก้ใหญ่เป็นตัวของ Mazda เลยนะครับ ด้านไฟซ้ายนะ อันนี้ก็มาเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ ขาวใสสวยงามเหมือนเดิม ตัวเนี้ยนะฮะไม่ใช่ 5 ประตูนะ ตัวนี้เป็น 4 ประตู ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเมทัลลิกนะ บอกเลยว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวผมมาให้ดูความเดิมของเขาก่อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ล้อนะฮะผมตัดมาให้นิดนึงนะฮะให้ลูกค้าดูง่ายๆนะ อันนี้เป็นยี่ห้อของเดตันยางปีอะไร ยางปี 20 นะครับ ตัวเนี้ยมากับแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานเขาเลยนะ ดู detail แม็กนะ ลูกค้าเดิมขับไม่บิ่นเลยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางนะ 185 65 15 บอกเลยว่าไซส์เนี่ยค่อนข้างหาเปลี่ยนได้ง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ตัวนี้มีมาให้แล้วนะฮะตรงนี้เลย อย่างที่ผมบอกไปเนอะมันจะมีตัว High Connect แล้วก็ High Plus ที่แตกต่างกัน ราคามือหนึ่งเนี่ยตัว High Plus เนี่ยอยู่ประมาณที่ 670,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับจุดต่างของเขานะระหว่าง High Connect กับ High Plus เนี่ยก็คือว่ามันจะมีตัวเตือนจุดอับนะฮะเวลารถกำลังจะแซงซ้ายหรือแซงขวา ตัวเนี้ยจะมีตัวเตือนให้นะครับ และตัวนี้ก็เป็น Smart Keyless แล้วด้วยนะครับ เรากดแค่ปุ่มนี้ปุ๊บเราก็สามารถ unlock รถได้แล้วนะครับ บอกเลยนะครับ เจ้าของเดิมก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ มีคิ้วกันศาสตร์ออกมาจากศูนย์นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับมาดูในส่วนของแม็กนะฮะข้างหลังเหมือนเดิมเลยนะฮะมาจากโรงงานนะฮะลูกค้าใช้ดีมากเห็นไหมไม่มีรอยบิ่นแต่อย่างใดนะยางเหมือนกันเลยทั้ง 4 เส้นนะฮะ 856 55 ไซส์นี้หาเปลี่ยนง่ายเลยนะครับบอกเลยในส่วนของไฟท้ายโฉบเฉี่ยวนะครับไฟท้ายโฉบเฉี่ยวนะครับปี 18 รถค่อนข้างใสเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Skyactiv จะมีโลโก้เทคโนโลยีให้ด้วยนะฮะตัวนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับด้านหลังนะครับมีกล้องด้วยนะอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะกดค้างตัวนี้สามารถเปิดด้านหลังได้เลยนะครับในส่วนของจุดเชื่อมต่อนะผมให้ดูเลยนะฮะน็อตด้านหลังนะไม่มีไขแต่อย่างใดนะ นี่เห็นไหมมาเดิมๆไม่มีไขนะไม่มีอุบัติเหตุเลยว่ารถเราการันตีจริงๆในส่วนของร่องน้ำฝนนะครับอันนี้เดิมๆนะตรงนี้เลยมาดูเห็นไหม จุดแต่ละจุดยังเดิมๆเห็นไหมเม็ดอาร์คจากโรงงานนะฮะจุดเชื่อมต่อจากโรงงานยังเดิมมากๆเลยทีเดียวนะฮะเห็นไหมไม่มีรอยไขแต่อย่างใดนะแล้วมาดูทางด้านท้ายนะครับตัวเนี้ยเป็นปี 18 ยังให้เป็นยางสำรองอยู่เนาะบอกเลยว่าอย่างเงี้ยเห็นรอยยาแนวไหมเป็นรูปไข่ไก่เห็นไหม ยังเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้บอกเลยว่าใสมากๆรถมือเดียวนะฮะเล่มลำดับเดียวนะฮะบอกเลยว่าคันนี้คือรถบ้านอย่างแท้จริงในส่วนของแม็กนะฮะประมาณนี้เลยผิวพรรณผมจะรีวิวให้ดูประมาณนี้เลยนะฮะเห็นไหมลูกค้าขับดีมากไม่มีชนฟุตบาทเลยนะไม่มีบิ่นเลยนะไมล์เพียงแค่ 80,000 เท่านั้นแล้วมาดูนะฮะเห็นไหมล้อหน้าก็ไม่มีบิ่นอีกนะฮะบอกเลยว่าใช้งานค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวไงผมพาไปดูภายในต่อครับ โอเคครับมาชมในส่วนของภายในเนาะผมบอกเลยว่าจุดเด่นของตัว High Plus นะก็คือเจ้าตัวนี้เลยเบาะจะสังเกตว่าเป็นเบาะสับระหว่าง Alcantara คือ feeling เนี่ยของเขาเนี่ยจะเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับลองซูมมาใกล้ๆนะอันนี้เบาะดีมากเลยนะเนี่ยตรงกลางเป็นหนัง Alcantara ตัดกันกับเบาะหนังตรงนี้ด้วยนะฮะคือว่าง่ายเป็นเบาะ Alcantara ผสมเบาะหนังทั้งหน้าและหลังเลยทีเดียวนะครับผมขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในนิดนึงนะครับ feeling เนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาเราเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยมันเหมือนรถถ้าเปรียบเสมือนเนาะก็เหมือนรถสปอร์ตญี่ปุ่นเราเปรียบเทียบก็ feeling คล้ายๆเหมือน BMW เนาะเพราะว่าตรงเนี้ยปุ่ม command เขาเนี่ยบอกเลยนะมันคล้ายๆ BMW ชัดเจนเลยนะครับปี 18 นะฮะตัวท็อปสุดเป็น push start แล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก่อนนิดหนึ่ง ฮะเสียงเครื่องเงียบมากเลยนะฮะตัวนี้มีตัวจับ mileage ด้วยนะครับตรงนี้มาดูไมล์กันก่อนมาฮะไมล์นี่เลย 85,734 กิโล บอกเลยลูกค้าใช้น้อยมากๆนะฮะบอกเลยว่าปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 20,000 นิดๆอันนี้ก็คือเป็นเอเวอเรสของการใช้งานนะครับมาดูในส่วนของภายในกันต่อตัวนี้รองรับอะไรมั่งเนี่ย CD FM AM นะครับ AUX Bluetooth ตัวเนี้ยรองรับหมดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้มี USB ข้างหน้ามา 2 จุดเนาะมีใส่ Memory Card ด้วยตัวนี้นะในส่วนของระบบแอร์นะฮะตัวนี้ก็ยังเป็นอนาล็อกปกติอยู่นะครับผมต้องบอกว่าในส่วนของคอนโซลเนี่ยผมว่ามันดูทันสมัยดี ตรงนี้เป็น touch screen แล้วนะลูกค้าหรือว่าเราสามารถเลื่อนฟังก์ชันนะครับตรง command เนี่ยตรงคำสั่งเนี่ยเพิ่มเสียง บวกเสียงตามนี้ได้เลยนะครับตรงนี้แล้วในส่วนของตัวฝ้าเพดานยังขาวสะอาดอยู่นะครับมีกระจกส่องด้วยนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับให้เป็นพวงมาลัยหนังแล้วอันนี้ผมต้องบอกให้เป็นพวงมาลัยหนังแล้วนะครับตัวเนี้ยมีถุงลมให้2ลูกเลยทีเดียวนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปและมี cruise control ให้ด้วยนะตัวเนี้ยพวงมาลัยเป็น multifunction ทางด้านขวาเป็น cruise control นะตัวเนี้ยเป็นตัวจับความเร็วเลยนะครับส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นตัว command ด้วยเสียงนะครับและรับสายวางสายโทรศัพท์เป็นการใช้งานปกติทั่วไป ในส่วนของบุคอนโซลตัวเนี้ยจะเป็นหนังนิ่มนะฮะจะเป็นหนังนิ่มเดินได้เทานะบอกเลยให้ความรู้สึกที่หรูหรานิดนึงและในโหมดการขับขี่นะตัวนี้สามารถปรับได้นะเห็นไหมฮะโหมดการขับขี่ของเขา
Okay.
เดี๋ยวไงผมพาไปดูจุดเม็ดอาร์คต่างๆเลยครับ โอเคครับมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์คต่างๆเนาะอย่างแรกที่ผมอยากให้ลูกค้าดูก็คือเป็นตัวเชื่อมต่อของเจ้าตัว robot เนาะยังเดิมๆนะโชว์รูมเรานะบอกเลยว่าคัดแต่รถสวยๆนะรถพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมเราไม่รับเลยอันนี้ผมการันตีให้ลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนอีกเม็ดจุดหนึ่งนะฮะนี่นะฮะเห็นไหมไม่มีทำสีนะดูข้างใน detail นะเห็นไหมครับ ไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะโอเคในส่วนของแผงประตูด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นบุหนังด้วยนะเดินได้สีเทาขาวค่อนข้างให้ความรู้สึกหรูหราจริงๆอันนี้ผมบอกเลยนะฮะในส่วนของเม็ดเชื่อมต่อประตูหลังนะเห็นไหมไม่มีไขแต่อย่างใดนะคันนี้ไม่มีการทำสีมาแต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้เดิมมากๆบอกเลยว่าลูกค้ามือเดียวนะครับเล่มลำดับเดียวออกป้ายแดงในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับดูในส่วนของตัวเม็ดกระดูกงูด้านหลังเห็นไหมเดิมเรียงตัวสวยเนี่ยจริงๆผมอยากให้ดูเบาะหนังข้างหลังเห็นไหมเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในนิดหนึ่งนะฮะนี่เลยบอกเลยว่า Mazda 2เนี่ยคือถ้าถามว่าห้องโดยสารเขาเนี่ยจะคับแคบไปนิดนึงนะคือมันได้แลกกับความสปอร์ตแต่ไม่ได้อึดอัดมากนะครับในส่วนของวัสดุผมบอกเลยว่าวัสดุเขาดูพรีเมียมนะครับบอกเลยนะฮะหนังสับเป็น Alcantara นะครับตัวนี้ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านดีนะครับตัวนี้บอกเลยนะครับคันนี้รู้สึกว่าคันนี้จะมี ISOFIX ด้วยนะฮะสามารถติดเก้าอี้เด็กได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับโอเคครับ มาดูในส่วนของด้านซ้ายนะ ผมให้ดูทีละประตูประตูเลยทีเดียวเพราะลูกค้าออนไลน์เราค่อนข้างเยอะนะฮะหลังๆ เราจะมีรีวิวในช่องทาง YouTube นะ Facebook ต่างๆนะครับ เดิมนะฮะผมอยากให้ดูความเดิมนะครับเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในส่วนของเม็ดน็อตต่างๆนะยังเดิมๆเห็นไหมครับเดิมๆผมพาไปดูไวเลยนะครับในประตูบานสุดท้ายแล้วนะครับเม็ดกระดูกงูนะฮะสวยสดงดงามนะผมบอกเลยค่อนข้างสวยจริง ๆ เลยนะฮะไม่มีทำสีแต่อย่างใดนะ ไม่มีการขันแม้แต่จุดเดียวเลย บอกเลยคันนี้ คันนี้บอกลูกค้าก่อนนะ ลูกค้าเนี่ยได้กุญแจถึง 2 ดอกเลยทีเดียวนะฮะ book service ครบเข้าเช็คระยะศูนย์ตรงระยะเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้บอกเลยเข้าไปปุ๊บคุณเข้าไปศูนย์ Mazda ต่อได้เลยทันทีนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อครับ โอเคครับ มาดูเลย อันนี้ผมสตาร์ทให้ลูกค้าดูเลยนะ ว่าเครื่องเขาเดินสะดวกนะฮะเงียบมากๆ เดี๋ยวผมจะเงียบประมาณสัก 2-3 วินะฮะให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่อง ตัวนี้ต้องบอกเลยนะเขามีมาพร้อมกับโลโก้ Sky Active บอกเลยว่าของเขาเนี่ยชื่อเสียงดังมากนะ ว่าขับมันขับสนุกและประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะในส่วนของเม็ดน็อตยังเดิมๆนะครับไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะโครงสร้างหลักเดิม 100%ตัวนี้มากับเครื่อง 1.3 นะให้กำลังขับสูงสุด 93 แรงม้าเลยทีเดียวนะฮะและตัวนี้บอกเลยนะเน้นย้ำรองรับ E20 แล้วด้วยนะครับตัวนี้นะเห็นไหมเม็ดน็อตนะฮะแต่ละจุดเดิมๆทั้งนั้นเลย ในส่วนของฝากระโปรงนะครับบอกเลยนะฮะเห็นไหมมีมอกแต่ละจุดแต่ละจุดมีโลโก้นะครับตรงนี้ด้วยของ Mazda นะครับว่าไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใด อันนี้คือเดิมจริง ๆ เลย จริงๆอ่ะคันนี้ผมบอกโปรโมชั่นก่อนแล้วกัน คันนี้จริงๆ คุณออกป้ายแดงเนี่ย670,000 บาทเลยทีเดียวนะ ผมบอกเลยนะอันนั้นคือออกห้างนะ แต่ตอนนี้แล้วปี 18 ไมล์เนี่ยเพียงแค่ 80,000 เท่านั้นนะ จริงผมตั้งหน้าร้านนะ 449,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าดูคลิปผมนะใน YouTube ตอนนี้นะ ผมลดให้เลย 20,000 นะฮะเหลือ 429,000 บาท เอาใหม่นะฮะ ในราคา 429,000 บาทเลย คันนี้บอกเลยนะ ลูกค้ามีเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กับลูกค้าที่อยากจะใช้รถนะฮะสามารถเดินทางไกลได้และประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับ ผมขอฝากคันนี้เจ้าคันนี้ด้วยนะ Mazda 2 4 ประตูเป็นเครื่อง 1.3 ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ High Plus เกียร์ออโต้ปี 2018 ไมล์เพียง 80,000 เท่านั้นนะครับ ในราคา 429,000 บาทนะครับ ในส่วนของท้ายคลิปนี้นะครับผมคุณแอปนะ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะ เข้ามาชมเรานิดหนึ่งนะครับ อยากจะให้รีวิวคันไหนเพิ่ม หรือว่าอยากได้รถอะไรใหม่ๆอันนี้บอกเลยบอกเราได้นะ คุยกับทางเราได้นะ เพื่อเป็นการแชร์ไอเดียกันด้วยนะครับว่าลูกค้าอยากจะดูเราในรูปแบบไหนเนาะครับยังไงก็ตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับผมคุณแอปนะ จากสยาม Nissan อุบลนะฮะผมขอตัวลาไปก่อนโอเคครับคลิปหน้ามีรถคันไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูขอบคุณมากครับ